สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะเปลี่ยนส้วมลาดแบบนั่ง แบบชักโครกให้เป็นชักโครกแบบมีหม้อน้ำในตัวครับ นี่ครับ เพราะรุ่นนี้เวลานั่งแล้ว ขันตักเอี้ยวตัวลำบากเหลือเกิน อยากจะได้ชักโครกแบบกดเลย ใช้ง่ายๆ มาดูวิธีการแงะชักโครกยังไงไม่ให้แตกนะครับ ถึงแตกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ใช้แล้วครับ มาดูว่าชักโครกแบบลาดกับแบบกด มันจะลงกันได้ไหม ระยะห่างของผนังกับหาชักโครกมันจะได้ไหม มาดูกัน มันให้น้อยเอาเรื่องนี้ยากนิดนึง ต้องใจเย็น เอาแล้ว ก็สำเร็จเสร็จงานสำหรับการประกอบชุดหม้อน้ำชักโครก นี่ก็จะลงนี่เลย ประกอบหม้อน้ำชักโครกเสร็จแล้วครับ ข้างในก็จะมีรูปรอยกับทางปิดน้ำดีแล้วก็ตัวกด ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ตอนนี้เราก็เอาตัวใหม่ลองมาตั้งดู ที่เดิมของตัวเก่าที่เจาะออกเมื่อกี้ ก็เข้ากันได้ครับ ถึงจะเป็นคนละรุ่นแต่ก็เข้ากันได้ เพราะรูข้างล่างเขาเจาะไว้พอดีเป๊ะเลย ตอนนี้ก็ยกเข้าไปตั้งเรียบร้อย สำเร็จเสร็จงาน วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก วางปูนขาวลงไป เหมือนในคลิปที่เคยทำให้ดูหลายๆ คลิป แล้วก็ปาดด้วยฟองน้ำชุบน้ำ แค่นั้นเองครับท่านผู้ชม สำหรับการเปลี่ยน อันนี้กับฝารองนั่ง จะใส่ทีตอนปูนมันแห้ง เพราะว่าถ้าเราใส่ตอนที่เรายังยกออกยกเข้าอยู่มันจะเกะกะ แล้วก็ตอนนี้วิธีเอาออกก็คือเอาน้ำมาพรมให้แห้งให้ชุ่ม ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วก็มาแกะออกเป็นแผ่นเลย แค่นี้เอง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็เอามาฝากเล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ